หลายคนสงสัยว่าทำไมวันนี้พี่โค้ดดูน่ารักจัง
นี่
คุณแนะนำหน่อยสิว่าวันนี้สมาชิกของเราเป็นยังไงบ้าง
วันนี้พบกับ WJ Mean นะครับนี่
ปกติคัตโตโซโล่เนี่ยผมจะมาถ่ายคนเดียวเพราะว่าคัตโตโซโล่จะเป็นรายการที่แบบไปกินอะไรไปเข้าครัวดูนู่นดูนี่แต่วันนี้ไม่เหงาแล้วเพราะวันนี้มีพี่กวงมีน้องมีนมีพี่แทนแล้วก็มีแนตตี้ด้วย
ครับผมวันนี้ครับเรามาที่ร้าน SMOKED กันแถวศาลายาทีนี้ศาลายาเนี่ยใกล้บ้านพี่แทนคู่นี้ไม่เคยทาน smoke
ไม่เคยเลยใช่ไหม
ก็เลยอยากมาส่วนอันนี้อยากกินเฉยๆ
ก็เลยขับมาขับจากสีลมมา
ถ้าคุณเคยดูคลิปเก่าๆของเราคือเราเคยไปกินโอมากาเสะเนื้อที่บ้านของแพมนั่นแหละเจ้าของเดียวกันแพมเปิดร้าน SMOKE และวันนี้เนี่ยแพมบอกว่าเตรียมอาหารมาเยอะมากถ้าเกิดผมกินคนเดียวมันจะเยอะไปชวนทุกคนมากินด้วยดีกว่า
อย่างพี่แทนเนี่ยเคยมาทานร้านนี้แล้วใช่ไหมฮะ
มาบ่อยมากครับคือแถวศาลายานี่มีหลายๆร้านแต่ว่าร้านนี้ถือว่าเป็นอันดับ top 3 เลย
ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆได้กินเนื้อ smoke เนื้อ smoke เนี่ยต้องบอกกันว่าเป็นสไตล์แบบเท็กซัสคือมันจะเป็นเนื้อตุ๋นควัน
นี่วันนี้นะคะหนูรู้ว่าต้องมากินเนื้อนี่วันนี้แต่งตัวคุมธีมวัวมา
อ๋อคุณเป็นวัว
เป็นวัวเป็นวัว
พี่กงคุณดูมีความสุขนะวันนี้
ครับผมอยากกินเนื้อ
อยากกินเนื้อ
smoke
อ๋อตกใจเลย
เดี๋ยวนี้พาเพื่อนนั่งที่โต๊ะดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมเป็นตัวแทนเพราะว่าครัวที่นี่เนี่ยมันจะค่อนข้างมีควันเยอะแล้วก็เล็กนิดนึงเคล็ดลับของร้าน smoke คืออะไรและไอ้เนื้อตุ๋นเนี่ยใช้เนื้อฟาร์มอะไรมีวิธียังไงอ่ะไป ทุกคนครับเชฟแพมครับ
สวัสดีค่ะ
ปรบมือกันในใจเสียงดังมากเลยนี่คือห้อง smoke ของแพม
อันนี้คือห้องแบบรมควันที่แพมทำขึ้นมาพิเศษ
คือเนี่ยฮะมันจะมีเตาอยู่ข้างบนแล้วก็มีควันออกมาด้วย
ใช่
คือเรายืนอยู่ตรงนี้จะได้กลิ่นที่หอมมากๆ
ห้องนี้เราจะทำแบบปิดแน่นมากเพราะว่าเราอยากให้ควันมันลอยตามท่อขึ้นมาข้างบนลงเพราะมันต้องผ่านเนื้อมันถึงจะหอม
ถ้าเกิดแบบใครที่ชอบกลิ่นควันหอมๆถ้ามายืนตรงนี้หิวเลยนะถ้าพูดถึงเนื้อ smoke แบบนี้จริงๆแล้วมันเป็นแบบสไตล์แบบเท็กซัสมันเป็นแบบทางแบบอเมริกาแบบทางใต้อะ
ใต้หน่อย
เวลาคนที่เขาทำก็จะแบบยาวนานมากเพราะว่ามันต้อง smoke ข้ามคืน
ใช่12 ชั่วโมงขึ้นไปถึง20 ชั่วโมงแล้วแต่ว่าชิ้นเนื้อใหญ่หรือเล็ก
ทำไมแพมถึงเลือกมาทำอันนี้
ส่วนใหญ่ที่เลือกทำอะไรสักอย่างคือเราต้องชอบก่อนก็คือแพมชอบกินเนื้อแล้วก็ชอบกินเนื้อ smoke ตอนที่อยู่ที่นิวยอร์กคือทานเรารู้สึกว่าแบบมันไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนแล้วพอกลับมาเมืองไทยเนี่ยก็หาทานยากก็เลยแบบอ่ะลองทำเองก็ทำผิดมาเยอะมากแพมว่าเสียเนื้อแบบหลายก้อนมากน่าจะเกินแบบ20 ก้อน
ไอ้คำว่าเนื้อเสียมันเป็นยังไงตอนที่เราทำผิดอ่ะ
คือมันไม่ได้กินไม่ได้แต่คือมันไม่อร่อยสุกเกินไปบางทีชิ้นเนื้อเราเลือกผิดส่วนไม่เหมาะสำหรับการ smoke
เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตเข้าไปดูนิดนึงโอเคว้าว
อันนี้ก็จะมี2เตานะคะ เห็นเตาอันเล็กไหมคะ
ครับผม
อันนั้นคือเตา baby ของแพมคือที่แพมเริ่มทำกินเอง
อันปลายสุดใช่ไหมครับ
อันปลายสุด
อ๋ออันนั้นนะโอเค่ทีนี้เดี๋ยวเราได้ดูอะไรบ้าง
ใช เดี๋ยวจะได้ดูเนื้อที่อยู่ข้างในแล้วก็เดี๋ยวจะได้ชิมที่เนื้อที่ออกมาจากเตามันจะยิ่งอร่อยกว่าที่ปกติที่พี่คัดกินเวลากินปกติจริงๆ ก็วิธีการรมควันนะคะหลักๆเนี่ยเราจะมีเป็นคล้ายๆที่ให้ความร้อนก็จะมีพวกถ่านพวกไม้ต่างๆอยู่ตรงโซนนี้
อืม อืม
แล้วเขาก็จะปิดแน่นๆเขาก็จะมีควันเนี่ยลอยผ่านเนื้อซึ่งเนี้ยเป็น chamber ของเนื้อลอยผ่านไปขึ้นท่อไปข้างบนนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยควันมันก็จะเหมือนแบบได้รมควันเนื้อระหว่างทางที่ไปใช่
ซึ่งอุณหภูมิตรงนี้เนี่ยมันน่าจะต่ำหน่อยถูกไหม
ต่ำหน่อยใช่ค่ะประมาณ200องศาฟาเรนไฮต์ประมาณ93ประมาณ101อ่ะความจริงเรา225ประมาณนี้ค่ะ
เนื้อส่วนมากที่เขาเอามารมควันกันจะเป็นเนื้อ brisket
ใช่ brisket หลักๆคือเนื้อที่ไม่ได้เอาไปทำสเต็กที่ไม่เหมาะกับการทำสเต็กเนี่ยเราจะเอามารมควัน
คุณผู้ชมครับ brisket ก็คือเนื้อเสือร้องไห้มันจะมีความมันที่อร่อยหอมแต่ว่ามันจะมีความเหนียวนิดนึง
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามีไซส์อะไรบ้างนะ
ได้ครับ โอ้
3ก้อนแรกจะเป็น brisket ถือว่าชิ้นไม่ใหญ่นะคะอันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ12ชั่วโมงขึ้นไปแล้วก็ข้างในนี้จะเป็นเนื้อ
ครับผม ครับผม
ribs เป็นส่วนซี่โครงเนื้ออันนี้ก็จะประมาณนานกว่าหน่อยประมาณ16ชั่วโมงอันนี้ก็จะเป็นหมูอย่างเงี้ยก็ชิ้นเล็กๆก็ไม่นานสัก4ชั่วโมงก็หอมละ
เพราะฉะนั้นคนที่มาร้าน SMOKED พี่หนูไม่ทานเนื้อวัว
หมูก็มีไก่ก็มีค่ะอยากให้ชิม brisket อยากให้ชิมเลยตอนนี้
อยากให้ชิมชิ้นไหน แพมครับเหลือบไปทางซ้ายเราจะเห็นมันมีน้ำอยู่ถ้วยหนึ่งอันนี้คืออะไรครับ
ใช่ ทุกครั้งที่ smoke เราต้องมีเหมือนแก้วน้ำหล่อไว้เพื่อให้ตัวเนื้อมันไม่แห้งเกินไปแล้วที่สีดำขนาดนี้มันไม่ได้ไหม้นะคะคือมันเป็นคล้ายๆเป็น
ความชื้น
bark มันจะทำให้มันหอม แล้วก็มีรสชาติที่ complex มากขึ้นนะ
ว้าว
นี่คือแบบเห็นไหมเวลาหั่นออกมาสดๆนี่คือสุดยอดเห็นแดงๆตรงนี้ป่ะคะ
เห็น
อันนี้คือ smoke ring แล้วเห็นน้ำที่ออกมาไหมเนี่ยอามบีบให้ในนี้เนี่ย
ว้าย
แล้วก็จะหั่นสไลด์หนึ่ง
ว้าว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ละลายแบบ10 เต็ม 10อร่อยมากเนื้ออย่างเงี้ยที่แพมใช้ครับมันเป็นเนื้ออะไรครับ
Brisket เราจะใช้คือของ US แล้วก็ตัว rib เราใช้เนื้อไทย Black Angus หมูเราจะใช้เป็นแบบไร้ฮอร์โมนแล้วก็ส่วนเนื้อสเต็กที่ในร้านเราจะใช้เป็นเนื้อ Australian
ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยที่เราเลือกมาต่างกันเพราะว่าอะไรครับ
ความชอบส่วนตัวแล้วก็ความหลากหลายที่เราอยากนำเสนอให้ลูกค้า
โอเคผมอธิบายให้ฟังว่าเนื้อที่แพมให้ผมทานเมื่อสักครู่มันคือยังไงเนื้อตุ๋นที่ละลายละลายแบบละลายไปเลยเอาลิ้นไถปุ๊บทุกอย่างละลายแล้วก็จะมีกลิ่นของควันแล้วก็มีกลิ่นของเครื่องเทศที่มันกรอบๆไม่ไหม้ตรงนี้อร่อยมากๆครับอันไหนขายดีที่สุดครับในร้าน
เนื้อซี่โครงอยากชิมไดโนแบบหั่นสดไหม
ไดโนก็คือ rib ที่ใหญ่ๆเลย หลุดออกมาเลยเห็นไหมมันหลุดออกมาหมดเลยอะดูดิ เห็นไหมครับ ละลายคือลิ้นดันตรงไขมันเนี่ย ละลายออกมาเป็นเนยเลยส่วนที่เป็นเนื้อกับเครื่องเทศเผ็ดลงตัวมากแล้วก็ไม่มีความแห้งเลยมันฉ่ำกำลังดีทุกอย่างอยากเอาไปให้เพื่อนๆทานที่โต๊ะแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาไปเพื่อนให้ทานที่โต๊ะด้วยดีกว่านะครับโอเคครับไปก่อนจะไปทานกันตอนนี้เอาเนื้อไปหั่นอยู่ผมเห็นตรงนี้น่าสนใจมากนี่คือตู้อะไรครับแพม
เดี๋ยวยกไปเลย ได้ อันนี้จะเป็นตู้เก็บเนื้อของเรานะคะก็จะมีเนื้อลูกค้าสามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยแล้วก็เลือกเนื้อเอามาทำย่างสเต็กได้ด้วย
ผมเห็นมีตัวเลขอยู่บนถุงด้วย157 179 226นี่คืออะไรครับ
ที่มีตัวเลขเนี่ยคือจะเป็นเนื้อ dry age
ตรงนี้มีส่วน dry age อเมริกันอันนี้พิคันย่า
ค่ะ
อันนี้ใหญ่มากนี่คือ
อันนี้เหมือนโทโมฮอคค่ะแต่เป็นสั้นหน่อย
มองไปด้านล่างครับเราเห็นว่าจะมีเป็นเทียม
กระเทียมความจริงกระเทียมเดี๋ยวเราจะมีเสิร์ฟเนี่ยจะเป็นกระเทียมรมควันซึ่งเราจะรมควันประมาณ 2-3 ชั่วโมงมันจะนุ่มละลายในปาก
ตรงนี้เขียนว่า low and slow นี่ก็คืออุณหภูมิต่ำและทำอย่างช้าๆอีกหนึ่งตู้ที่น่าสนใจมากเดี๋ยวเราไปดูตู้นั้นกันการแต่งร้านตรงนี้นะครับต้องบอกว่าได้ inspire มาจากการทะเลาะกับสามีที่บ้านนะครับ
ไม่ใช่
ตรงนี้เป็นตู้ dry age
ตู้ dry age ใช่เราจะ
ใช่ไหมครับ
dry age ประมาณ 35-60 วันแล้วแต่
อย่างที่บอกเนื้อก็จะหดหดหดเล็กๆเล็กๆลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณกินเนื้อ dry age แน่นอนราคาก็จะต้องสูงกว่านะครับแต่ก็แลกกับประสบการณ์ที่แบบว่ามันจะมีความหอมมากกว่าตอนนี้ด้านขวาเห็นนี่ตอนนี้หั่นเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราเอาเนื้อที่ตะกี้แพมเอามาจากห้องสโมกเนี่ยให้เพื่อนๆทานดีกว่านะครับโอเคไป มาแล้วนี่
เย้ขอเข้าตรงกลางนี้แล้วกันนะคะ
ได้ครับ
จะเป็นเนื้อบริสกิตค่ะเสือร้องไห้
ที่ มีมาให้จะมีมัสตาร์ดนะครับแล้วก็มีซอสบาร์บีคิวมีแตงกวาดอง
นี่โอ้โหนี่
โอ
มาเชิญครับทุกค้น
ผมจะบอกก่อนว่าชิ้นที่มีมันกับชิ้นที่มีขอบดำจะอร่อยเป็นพิเศษเพราะว่าไอ้ตรงขอบดำเนี่ยมันจะมีความกรอบแบบเครื่องเทศ
คือมันละลายแล้วกลิ่นควันมันแบบหอมอ่ะ
คือปกติเนื้อเสือร้องไห้อ่ะคือเนื้อที่แบบเคี้ยวมันเคี้ยวสนุกใช่ป่ะแต่นี่คือแบบนุ่มนุ่มจนแบบอะไรวะแบบทำไมมันนุ่มได้ขนาดนี้อ่ะ
ตรงนี้ก็ได้ครับ โอ
อุ้ย
้
นี่คือริบ
ยจะบอกก่อนว่าตะเกียที่เราได้ทานกันนะครับคือเป็นเนื้อ brisket แบบ US แต่อันเนี้ยคือ rib ละซึ่งอันเนี้ยเป็นเนื้อไทยนะแพมบอกว่าเวลาจะหั่นต้องรีบเอามาเสิร์ฟไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแห้งลองชิมกันดูเพราะว่า rib เนี่ยจะมีกลิ่นเฉพาะตัว
นอกจากความนุ่มอะสิ่งที่ได้จากพวก smoke นี่นะมันคืออโรมาของความมันคือถ่านอะมันคือ smoke จริงๆอะ
ยิ่งติดตัวมันไม่ไหม้เนี่ยโอ้โหอร่อยมากพี่กวงชอบแบบไหนว่ากัน
ผมชอบทั้งคู่เลยอ่ะ
เฮ้ยคุณต้องเลือกดิคุณสองใจไม่ได้นะ
เราต้องใจเดียวๆใจเด็ด
เอาผมเอาหนึ่งแล้วกัน
พี่แทนชอบอันไหน
ๆชอบทั้งสองอันชอบทั้งสองอัน ผมจะรอคนที่3คนที่4ก่อนนี่
คุณจะเก็บไปเรื่อย
ผมจะยังไม่รีบเลือก
เอาเสียงที่คนอยากฟังเนี่ยน้องมีนชอบอันไหนมากกว่ากัน
หนูชอบมันสองมันน้อยหน่อยแล้วแบบเวลาเคี้ยวแล้วมันรู้สึกว่ามันมีอะไรให้เคี้ยวดี
จานต่อไปมาแล้วเอ้ยเฮ้อันนี้ก็หน้าตาดีอีกแล้ว
เขาบอกว่าข้างในถ้ายังเป็นสีแดงอยู่ก็คือไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการรมควันเป็นข้อดีนะครับสำหรับใครที่แบบไม่ได้ทานเนื้อก็สามารถมาร้านนี้ได้มีไก่ให้ทานด้วย
ทำไมคุณตักหนังก่อนนะเดี๋ยว
ค่าเหนื่อยของการแล่
อร่อยมาก
ไม่ใช่ไอ้น้ำจิ้มอันนี้หอมมากเลยเหมือนพวกชิมิชูริอะไรอย่างเงี้ยชิมิชูริคือเป็นซอสที่เกิดจากประเทศอาร์เจนตินาโดยที่มี base เป็นพวกผักชีเนยหอมมาก
อันนี้อร่อยแต่ว่าไม่นุ่มเท่าเนื้อเพราะว่าอันนี้เขาต้องทำให้สุกกว่า
เป็นไก่ที่อร่อยมากข้อหนึ่งคือมันไม่เหมือนไก่ย่างบ้านเราเท่าไหร่คือไก่ย่างของเราจะเป็นแบบสุกเนาะเนื้อจะไม่ได้แห้งนะครับเนื้อจะค่อนข้างเด้ง ไปทางเด้ง
ระวังร้อนนะคะ
โอ้
จะมีรูปเชฟแพมด้วย
ใช่ก็จะบอกว่าแต่ละชนิดคืออะไรคืออันนี้สำหรับคนที่อยากทานสเต็กหลายๆแบบไม่อยากทานเยอะก็เลยจัดเป็นชุดนโปเลียนให้นี่ ribeye นี่ flat iron อันนั้น American round cut แล้วก็ที่มีมันก็ดูง่ายๆเป็น picanha
บอกก่อนนะจากที่ทานฝีมือเชฟแพมมา flat iron หรือว่าใบพายเนี่ยอร่อยที่สุดเลยตั้งแต่เคยทานมาเนื้อตรงนี้ทั้งหมดนะครับเป็นของอะไรครับ
อันนี้ของไทยนี่ของออสเตรเลีย
ribeye เป็นของไทย flat iron เป็นของออสเตรเลีย
ใช่วากิวออสเตรเลียแล้วก็2อันนั้นเป็นของออสเตรเลีย2อันเลยเป็นคุโรเกะวากิว
เหมือนมีโรยเกลือมาให้เราด้วยป่ะ
เราโรย Maldon salt มาให้ค่ะ
ต้องชิมกันละชิมอันไหนก่อนดีครับแฮม
ทำว่าเอา flat iron ก่อนเลย
flat iron ก่อนโอเค
มันกำลังพอดีโดยที่มันไม่ใช่ว่ามันแบบไม่มี texture ในการเคี้ยวอะ
รสของเนื้อมันเข้มข้น
ใช่
กำลังดีโอเคชิ้นต่อไปครับ
ต่อไป picanha แล้วก็ American round cut แล้วค่อยมา ribeye ค่ะ
อันดับแรกให้ดมก่อนมันจะมีกลิ่นที่เป็นเฉพาะของส่วนแบบ picanha มันจะมีกลิ่นอะไรแบบนี้
อันนี้มี feel แบบเหมือนเนื้อย่างบ้านเราเล็กๆอะ
นิดหนึ่งที่เนี่ย texture จะไม่มีเหนียวแต่
ไม่เหนียวแต่มีเคี้ยว
นุ่มแบบเคี้ยวนุ่มแบบเคี้ยวใช่
พี่นัทแนะนำหน่อยอันต่อไป American round cut
น่าจะนุ่มแบบไม่ต้องมีมัน
น่าจะเป็นส่วนที่มันน้อยที่สุดละในบรรดาทั้งหมดนี้
อันเนี้ยจริงๆมีความคล้าย
คล้ายๆพิคันย่า
นุ่มแต่ texture เคี้ยว
น้องมีนเป็นไงมั่งกินมา3ชิ้น
อร่อยทุกชิ้นเลยแต่หนูชอบอันเนี้ย
แล้วพิคันย่า
ชอบพิคันย่า
ข้างบนมันจะมีเหมือนแบบอะไรเคี้ยวๆนิดนึง
ใช่หนูว่ามันกำลังแบบมันไม่นุ่มเกินแล้วก็มันไม่เหนียวเกิน
ชิ้นสุดท้าย
ชิ้นสุดท้าย
rib eye
Angus rib eye
ผ่านไป4ชิ้นทุกคนชอบชิ้นไหนที่สุดเลยพี่กวงครับ
เลือกพี่คันย่าแล้วกัน
น้องมีน
พี่คันย่าเหมือนกัน
พี่คันย่าเหมือนกันพี่แนท
ผมชอบ Flat Iron ครับ
จุมาทุกครั้งก็จะสั่งทุกครั้งคือ Flat Iron
ผมก็กิน Flat Iron เหมือนกันมันเป็นเนื้อที่มีเสน่ห์แต่บอกก่อนเลยนะฮะว่าคุณเนี่ยเวลามานั่งโต๊ะเนี้ยแล้วคุณมาสั่งเองเนี่ยผมเชื่อว่าคุณก็จะชอบเนื้อไม่เหมือนคนอื่นเหมือนกันใครชอบอะไรก็อย่างนั้นนะไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ
ไม่มีผิดไม่มีถูก
มาถึงอันนี้ดีกว่านี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
Onion Bloom
สิ่งที่นุ่มที่สุดในจานนี้นะครับกระเทียม
คุณเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้าง
คือกระเทียมที่เนี่ยพอแบบไปย่างมาแล้วแบบมีความมันมีความแบบเผ็ดเล็กๆแก้เลี่ยนกับเนื้อได้ดี
งั้นเราไปต่อไหม
อันนี้จะเป็นsmoked beef quesadilla
คืออะไรครับ quesadilla เหมือนเป็นแบบ
เป็นเหมือนเม็กซิกันค่ะเป็นคล้ายๆกับแป้งประกบกันข้างในจะมีชีสมีพวกหอมใหญ่แล้วก็มีเนื้อ smoke ของเรา
เฮ้ยพี่แทนเคยกินนี้มาก่อนปะ
ปกติผมเคยกินตัวแซนด์วิชเขาแต่ว่าตัวนี้เขาจะดีไม่เคยกิน
พอมีแป้งแล้วเหมือนพอดีปะแล้วก็มีชีสปกติชีสมันดึงลงมาให้แบบมันจืดทุกอย่างจืดลงกับแป้งอร่อยมีนจริงจังมากกับการกินครับวันนี้ ใครอยากเห็นมีนมาออกนะครับอีกนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับว่าแฮชแท็กนะครับ WJ Mean ชวนน้องมีนมาออกอีก
และใครอยากให้ WJ กวงมาออกเองก็บอกด้วยนะครับ
คู่จิ้น
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้จะเป็นข้าวผัดเนื้อรมควันนะคะ
ไอ้นี่ไงเล่าที่อร่อย
อันนี้คือผมสั่งไปกินที่บ้านบ่อยมาก
วิธีทานคือเททุกอย่างเข้าด้วยกัน
แพมครับข้าวอันนี้ครับมีวิธีการทำยังไงบ้างครับ
อันนี้เราจะเอาข้าวสวยนะคะมาหุงใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็แช่เย็นเนาะแล้วก็มาผัดเวลาผัดมันจะกลายเป็นเม็ดๆแล้วเสร็จแล้วก็มาผัดกับมันเนื้อแล้วก็จะใส่เนื้อ brisket ลงไปด้วยไปขยี้ขยี้จะเห็นว่าเป็นเศษสีดำๆนี้คือเป็นเนื้อนะคะแล้วก็ปรุงรสเหมือนข้าวผัดเลย
สไตล์ข้าวยำเราใส่ทุกอย่างลงไปครับ
คืออันเนี้ยเราเคยสั่งมาทานกันที่บ้านเนาะใช่ไหมพี่ครับผมว่าอร่อยมากแล้วตอนนั้นแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้ทานแบบที่ร้านเลยกำลังร้อนๆเลยแบบ
รีบตักแล้วตอนแรกรีบตัก
ข้าวอร่อยมาก
ใครที่อยู่ศาลายาและไม่เคยมาทานร้านนี้ถือว่าผิด
เหมือนอีกจานหนึ่งจะมาแล้วครับ
ข้าวไว้ทานกับเนื้อตัวนี้ก็ได้นะคะอันนี้จะเป็น American Round Cut นะคะจะเป็นเราจะเอามา dry age 35 วันกลิ่นยังไม่แรงเกินไปสำหรับคนที่เพิ่งทานเนื้อ dry age แรกๆเวลา age เนื้อเนี่ยมันจะทำให้เนื้อน้ำในเนื้อจะหายออกไปเพราะว่ามันเหมือน evaporate ออกไปจะเหลือรสชาติของเนื้อที่เข้มข้นขึ้นแล้วก็จะมีกลิ่นพิเศษนิดนึงลองชิมดู
ไม่ว่าจะเนื้อจะ brisket บ้างจะตุ๋นจะเป็นสเต็กจะเป็นข้าวผัดเนี่ยจะมีกลิ่น smoke ที่ชัดเจนเหมือนตามชื่อเขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกจานเนี่ยจะมี signature เขาอยู่หมดทุกอัน
แพมเขาบอกว่าเขาชอบปฏิกิริยาความไหม้เพราะว่าเวลามีอะไรไหม้มันจะทำให้อาหารมันมีความน่าหลงไหลแม้แต่สเต็กเองก็จะทำให้มีกลิ่นไหม้ข้างนอกด้วยนิดนึง
อันนี้เป็นหมูบ้างค่ะจะเป็นสันคอหมูเราจะไปรมควันอันนี้รมควันไม่นานประมาณ4ชั่วโมงแล้วเราก็เอามาย่างทำเป็นสเต็กค่ะสีแดงๆนี่คือสุกแล้วนะคะมันเป็นแค่ smoke ring ค่ะ
เอ้าจานนี้สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อผมว่ายิ้มละ ผมว่ามันเหมือน
แฮมมาก
พี่นันพูดถูกเลยมันไม่ใช่คอหมูย่างมันกลายเป็นแฮมคอหมูย่าง
แต่ว่าเป็นแฮมที่มี texture ความเป็นสเต็กหมูยังอยู่
ใครที่ชอบกินแฮมหมูคุณมาอันนี้เลยใครที่ไม่ทานเนื้อวัวคุณมาอันนี้เลย
มาแล้ว อันนี้จะเป็น Philly cheese ค่ะคล้าย hot dog bun แล้วก็มีเนื้อ smoke อยู่ตรงกลางวิธีทานคือราดตัวนี้เป็นซอสเนื้อแล้วก็ราดตัวชีส
เอาราดครับพี่แทน
โอ้ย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 
กวงกับมีนชิมก่อนเพราะว่าคนอื่นผมกับแนทกับแทน3คนชิมกันละ
เชฟแทนผายหน่อย ขนมปังคือแบบดีมากอ่ะ
มาทานที่ร้านนะอันเนี้ยต้องกินที่ร้าน
สุดท้ายแล้วค่ะสุดท้ายอันนี้ของโปรดทำเลย3ชั้นแล้วก็นี้คอหมูย่างแต่เราไป smoke ก็เลยออกสีแดงๆนิดนึง
คอหมูย่างแล้วก็หมู3ชั้นซึ่งอันเนี้ยผมไม่เคยสั่งเหมือนกัน
เขาเรียกว่ามันไม่ได้เหมือนหมูกรอบปกติที่เรากินกันมันคือหมูสามชั้นที่ผ่านการ smoke แล้วก็ grill
มาถึงคำสุดท้ายของพวกเราคอหมูย่างเห็นเลยว่ามันเนี่ยเยอะมากใน layer เนี้ยทั้งหมดเลยนะครับชิมกันหน่อยมา มีเป็นไงบ้างอันนี้
อร่อยมากหอมมากตอนแรกที่กินตัว pork belly อ่ะกินเข้าปากไปปุ๊บอะยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่พอเคี้ยวไปโดนมันแล้วมันแบบกลิ่นมัน ละลายแล้วมาพร้อมกลิ่นแบบหอมมากฟินมาก
ปกติข้าวหมูย่างมันจะกรึบกรึบนิดนึงอันนี้ไม่มีเลยแบบนุ่ม
บอกเลยว่าไก่กับคอหมูย่างอันเนี้ยสองอันเนี้ยทำได้ดีกว่าที่คิดมากๆ
อิ่มมาก ท้องแบบ
เป็นไงอิ่มไหม
เอาจริงๆไม่เคยมาร้านนี้แล้วสั่งเยอะขนาดนี้มาก่อน
นี่คือเส้นทางของนักกินพี่แทนคือไม่ว่าเราจะไปร้านไหนเราต้องกินเหมาเกือบหมดร้าน
ใช่
แล้วคุณห้ามท้อความสดชื่นคุณต้องมี
ครับผม
คุณต้องเหมือนกินคำนั้นเป็นคำแรก
ได้
อ่ะไป
มาเอาผักกิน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 
กินให้เหมือนเป็นคำแรกเฮ้ย ทำไมเหลือกินผักล่ะ
โคสลอก็อร่อยร้านนี้คืออร่อยตั้งแต่สเต็กยันโคสลออ๋อ
คนดูอยากเห็นพี่แทนกินอะไรไหมครับ
อ๋อเอาละ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้ง4คนนี้มากเลยเพราะว่าจริงๆอ่ะ
โทษนะครับพี่ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับไอ้นี่คือโควต้าใกล้บ้านไอ้นี่คนอยากมากินไอ้นี่ตัวแถมพี่ไปขอบคุณเจ้าของร้านดีกว่า
คือจริงๆอ่ะอยากจะมาแล้วแพมต้องขอบคุณอยู่แล้วเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแบบรบกวนแพมมากเข้าไปดูหลายโซนมากที่เป็นความลับของเขาแต่ถ้าวันนี้ไม่มีพวกคุณมาช่วยกินคือวันนี้ผมกินไม่หมดแน่นอนมันเยอะมากแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบเยอะขนาดนี้ถ้าให้เลือกมาร้านนี้สั่งได้แค่อย่างเดียวคุณจะเลือกอะไรให้กับคนดูที่บ้านเรา
Quesadilla yeah quesadilla for you.
<laughs>
มีนเลือกอะไรให้กับคนดูคะ
อันนี้ข้าวผัดมันเนื้อ คือตอนกินอ่ะหนูรู้สึกถึงมันมีอะไรกรอบๆแบบ
เขาเรียกว่ามันเนื้อที่เอาไปคั่วจนกรอบแล้วแนทเลือกอะไรให้กับคนดูหนึ่งอย่าง
อย่างผมเนี่ยเดิมทีแล้วอ่ะชื่นชอบเมนูนี้เป็นพิเศษอยู่แล้ว พอได้มาทานที่ร้านแล้วแบบมันขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะยังไงผมก็เชียร์จานนี้
พี่แทน
ผมเลือกเมนูแรกเลยคือตัว brisket เพราะรู้สึกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ค่อนข้างหายากในประเทศเราคือสเต็กเนี่ยอาจจะพอหาได้อยู่บ้างนะครับสเต็กที่อร่อยแต่ว่า brisket ที่อร่อยขนาดนี้ในประเทศเราหาได้ยากมาก
ผมให้เหมือนกันเป็นตัว smoke แต่ผมให้เป็นตัว rib แทนเพราะว่าตัวแรกเนี่ยมันมันมากถ้าผมมาคนเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าผมจะกินจนจบได้โดยแบบสบายๆผมจะกินตัวที่มันเป็น rib คำแรกอาจจะไม่อร่อยเท่ากับ brisket แต่คุณสามารถกินไปทั้งหมดคอร์สได้โดยที่แบบไม่ได้ยากนะขอเลือกเมนูนี้นะครับคนดูแล้วกันวันนี้ครับจบคอร์สยาวเหยียดมากๆแพมครับถ้าเกิดใครอยากมาทานแบบนี้ครับฝากร้านสักนิดนึง
ก็ร้าน Smoke นะคะ อยู่ในร้านเดียวกันกับร้านอัญญานะคะ อยู่ติดกับคลองทวี ก็อยู่ตรงศาลายา
ครับผม
ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ
เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิด 11 โมงปิด 4 ทุ่มแล้วก็ทุกวันค่ะถ้ามีวันหยุดเดี๋ยวเราจะแจ้งในเพจ
ใครมา เห็นว่ากำลังจะมีข่าวดีด้วยย้ำอีกทีหนึ่ง
ก็เดี๋ยว Smoke จะมีไปเปิดในเมืองนะคะ ที่ M Quartier นะคะ ชั้น B1 นะคะ เร็วๆนี้อีกประมาณ 3 เดือนค่ะ เดี๋ยวเจอกันแน่นอน
แต่ว่าคนที่ยังอยู่ในแบบโซนเมืองมากๆอ่ะก็สามารถสั่งตรงสาขาวงเวียนใหญ่ได้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
จะได้ไม่ต้องมาถึงที่นี่
วันนี้ขอบคุณแพมมากๆนะครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ยังัไงอย่าลืมไปติดตามเพจของทาง
บ
Smoke ด้วยนะครับ
วันนี้ปิดรายการนะครับแน่นอนครับเราให้คนที่สดใสและเขาเรียกว่าเป็นดอกไม้วันนี้หนึ่งท่านพูดน้อยด้วย
นั่นคือ พี่แทนนั่นเองครับ
พี่กวงพี่กวง
ไอโยนกันมั่วเลย
สวัสดีครับ ฝากเพจกวงแกะกล่องด้วยนะครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่ล้อเล่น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 
เพจพี่กวงต้องไปตามเพราะว่าเพจเขาประหลาดมากเป็นเพจที่แจกของให้กับคนดูตลอดเวลา
เฮ้ยพูดเหมือนเล่น
นะครับ
จ้าโอเค วันนี้บ๊ายบายนะ ลาก่อนทุกคนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะ
ครับนี่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
บ๊ายบายัจ้า
บ